ขอนอบน้อมองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าว
กัมมุนาวัตติโลโก
กัมมุนาวัตติโลโก
สัตว์โลก
สัตว์โลก
ย่อมเป็นไปตามกรรม
ย่อมเป็นไปตามกรรม เรามีกรรมเป็นแดนเกิด เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ เรามีกรรมเป็นที่อยู่อาศัย ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ ได้เกิด เพศภัยมากมาย ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติ หรือว่า ภัยที่เกิดขึ้น โดยความตั้งใจของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นโรคภัย โรคโควิด สิบเก้า หรือว่า ภัยสงครามที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ระหว่างสองประเทศ รัสเซียแล้วก็ยูเครน เพราะว่ามนุษย์ทั้งหลาย ขาดเมตตาธรรม จึงใช้กำลังเข้าห้ามหันซึ่งกันและกัน ทำเพื่อ ทำตามกิเลสของตนเอง สังคมใดก็แล้วแต่ถ้าไม่มีความเมตตา ต่อกันแล้ว การอยู่ด้วยกันไม่ต่างอะไรกับสัตว์เดรัจฉาน แข่งแย่งชิงดีกัน มีความมานะ ยึดมั่นถือมั่นในตัวตน ธรรมดาของสัตว์โลก สัตว์ใหญ่ ก็ต้องข่มเหงสัตว์เล็ก ก็เป็นเรื่องปกติ ถึงแม้ว่ามนุษย์ อยู่ได้ไม่ถึงร้อยปี ก็ล้มหายตายจากซึ่งกันและกัน ในสภาวะจิต ตราบใดที่ร่างกายนี้ยังมีความแข็งแรง มีความต้านทานโรค ก็จะไม่มองเห็นภัยตัวนี้ ว่าสักวันหนึ่งเราต้อง จากโลกนี้ไป แม้ถึงว่ามนุษย์ทั้งหลายไม่เข็นฆ่ากัน ยังไงยังไง ร่างกายนี้ก็ไม่ทนอยู่ได้ อยู่ไปไม่ถึง อยู่ไปไม่ถึงร้อยปี ก็ต้องล้มหายตายจากซึ่งกันและกัน ในสภาวะสงคราม ที่เกิดขึ้น บางคนอาจจะมองว่า ถือว่าเป็นเรื่องไกลตัวมาก เพราะว่าอยู่คนละทวีป อยู่นู่น ถึงทวีปยุโรป ถือว่าเป็นเรื่องไกลตัว แต่ท่านทั้งหลายจะได้ประมาท อะไรก็เกิดขึ้นได้ ด้วยแสงยานุภาพ ตัวนี้เป็นระบบ จี พี เอส คำสั่ง อยู่ที่จุดเดียว แต่ทำลายล้างได้ หลายหมื่นกิโล หลายพันไมล์ แค่ชี้จุด ตำแหน่ง จากภาพดาวเทียม อาวุธก็ไปตามพิกัดที่ตั้งไว้ เป็นมหาตภัยที่ มนุษย์โลก น่าสะพรึงกลัวมาก อย่างว่า กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เราจะขอยกเคสของพระเจ้า วิทุตภะ ซึ่งพระเจ้าวิทุตภะนั้นมีความเครียดแค้นต่อ พระเจ้าศากยะ ที่ดูหมิ่นดูแคลน เมื่อครั้งที่ตนไปเยี่ยม ไปเยี่ยมตา พระเจ้าศากยะทั้งหลายมีความ ยึดมั่นถือมั่นในตัวตน ในระบบวรรณะ ก็คือวรรณะของตนเองนี่ วงตระกูลศากยะนี่ จะไม่ จะไม่ ยอมไปปะปนกับ ตระกูลอื่น ความเครียดแค้นของพระเจ้าวิสุนทพะมีมาก ที่ถูก พวกศากยะดูถูก แรงพยาบาทของพระเจ้า วิทุนทพะ ก็คือเมื่อตนมีโอกาสแล้ว ขึ้นครองราชย์แล้ว ต่อจากพระเจ้าปเสนทิโกศล ก็ได้ ยกทัพ เพื่อหวังจะไปล้างแค้น พระเจ้าศากยะทั้งหลาย แต่พระพุทธเจ้านั้น มาทำนิมิตให้เห็น ก็คือพระพุทธเจ้านี้นั่ง ใต้ต้นไม้ที่มีใบน้อย เมื่อพระเจ้าวิทุนทพะมาเห็น ก็ทูลถามพระองค์ว่า ทำไมพระองค์ไม่ไปนั่ง ต้นไม้ที่มีร่ม ใบดกหนา พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ร่มของพยาธิ อุ่นกว่า ได้ฟังแค่นั้นพระเจ้าวิทุนทพะก็ รู้แล้ว ว่าหมายความว่าอย่างไรก็ยกทัพกลับ ในครั้งที่สองที่สาม ก็เห็นอย่างนั้น พระเจ้าวิทุนทพะก็ยกทัพกลับ แม้ครั้งที่สี่เมื่อเห็นพระพุทธเจ้า อย่างเคย พระเจ้าวิทุนทพะก็ได้ทำการล้างแค้น ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ พระเจ้าศากยะล้มตายเป็นจำนวนมาก นี่แหละก็คือ แรงแค้นแรงพยาบาท ที่มีต่อ ศากยะ ระหว่างพระเจ้า วิทุสภะ ก็เพราะความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน สักยะทิฏฐิ มีอีโก้ แรงมาก แต่ถ้า พระเจ้าศากยะ ไม่มีมานะ พระเจ้าวิทุนทพะ ไม่มีแรงพยาบาท ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไม่เกิดขึ้น แต่ยังว่าด้วยแรงกรรม อะไรอะไรก็ไม่สามารถห้ามได้ แม้แต่พระพุทธเจ้า ก็ไม่สามารถห้ามได้กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ก็มีสมัยหนึ่งอดีตชาติของพวกศากยะทั้งหลาย ได้เคยโปรยยาพิษลงแม่น้ำ หมูปลาตายเป็นจำนวนมาก นั่นแหละก็คือผลกรรมของ พวกศากยะ ถูก พระเจ้าวิทุนทพะ ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ก็คือแรงพยาบาทมาตั้งแต่นั้นมาแล้วก็ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้จากจุดเล็กๆก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ เมื่อคนขาดเมตตาธรรม ไม่พอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ ความทะยานอยาก ก็จะมีในจิตใจของคนนั้น บอดี้ของมนุษย์ เหมือนกันทุกอย่าง มีความรู้สึก โลภโกรธหลงเหมือนกัน หน้าตาละไม้คล้ายกัน มีแขนมีขาเหมือนกัน นี่ก็คือบอดี้ของมนุษย์ ร่างกายเหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่าง ต่างกันด้วยเพศ ต่างกันด้วยความคิด ต่างกันด้วยสติปัญญา ต่างกันด้วย อารมณ์ นี่ก็คือข้อแตกต่าง ระหว่างมนุษย์ ผู้ที่มีร่างกายเหมือนกัน เฟรมหน้าเหมือนกัน เฟรมแขนเฟรมขา เฟรม body ร่างกายต่างๆเหมือนกัน แต่ของเรานี่จะแตกต่างกันที่ ความรู้สึก สภาพจิตใจ ตัวโลภะตัวโทสะตัวโมหะ จิตพยาบาท นี่แหละมนุษย์จะแตกต่างกัน ก็แค่นี้ เพศหญิงเพศชาย กระเทยทอมดี้ ดูแค่ง่ายๆก็คือ ในในด้านของจิตใจเนี่ย ท่านทั้งหลายเคยสังเกตว่า บางคน มีร่างกายกำยำ แต่ไม่ยอมเอาไหน หนักไม่เอาเบาไม่สู้ แต่บางคนมีร่างกายหุ่นบางเพรียวลม หนักเบาเอาสู้ ร่างกายเหมือนกัน แต่จิตใจของคนไม่เหมือนกัน สงครามนี้จะจะยืดเยื้อ ไปอีกนาน จะมีความชัดเจนก็ประมาณ สิ้นปี หรือต้นปีหน้าจะมีการใช้อาวุธที่ร้ายแรงหรือไม่ สงคราม เกิดขึ้นได้ทุกยุคทุกสมัย สงครามเมื่อครั้งโบราณ ต้องการขยายอาณาเขต ความยิ่งใหญ่ ใช้กำลัง ประเทศที่มีกำลังมาก ก็ไปรุกรานประเทศที่มีกำลังน้อย บางท่านทั้งหลายลองพิจารณา ใช้เหตุใช้ผล ในตัวของเรา ไม่มีใครอยากให้เกิดสงคราม มีการสูญเสีย ทั้งสองฝ่าย ท่านทั้งหลายคงเคยได้ยินที่ว่าสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร นี่ก็เหมือนกัน การต่อสู้กัน ไม่ว่ายุคไหนๆความสูญเสียก็ต้องเกิดขึ้นทั้งสองฝ่าย ไม่ว่าจะชนะหรือว่าแพ้ ความสูญเสียนั้นเกิดขึ้น ทั้งสองฝ่ายอย่างเลือกไม่ได้ วันนี้ก็สมควรแก่เวลา สาธุ สาธุ สาธุ